นี่คือช่วงเวลาแห่งการพักผ่อน ตื่นแล้วเหรอ พักผ่อนแค่นี้เองเหรอ หึ พักผ่อนแค่นี้เองเหรอ หึ หน้าใจแบบง่วงมากเลยอ่ะ เขาจับมือหน่อย เขาจับมือหน่อยสิ เขาจับมือดาราคนนี้หน่อยนะ อืม ง่วงมากแล้วนะลูกนะ หนูง่วงมากๆแล้วเหรอ หนูหลับแล้วมาม่าอย่ากวนหนูเลย หนูขอร้อง หนูขอร้องนะอย่ากวนหนูเลย บาปนะมะแกล้งแมวนอนนะบาปนะ แกล้งแมวนอนบาปนะมะ ทำไมสายตาน่ากลัวขนาดนั้น หืม หนา อยากนอนก็ไม่ได้นอน ตัดสินใจอยู่ว่าจะนอนต่อดีไหม โดนแกล้งอยู่เรื่อยเลย เห็นไหม ฮะ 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 โดนแกล้งอยู่เรื่อยเลยเหรอ ฮะ โดนแกล้งอยู่เรื่อยเลยเหรอ
ถังนี้มันใส่ของอยู่เทออกเลย